เอาละฮะกราบสวัสดีฮะวันนี้อยู่กับเมกโทมัสคนดีคนเดิมกับผม TWKP เอากดผิดไอ้เหี้ย <coughs> หลังจาก คลิปที่ผ่านมา ซึ่งคลิปที่แล้วผมโดนปล่อยให้ตายโดยไม่ใยดีเลย ซึ่งตอนนี้ผมจะไม่ช่วยเหลือใคร เอาจริงๆกูจะเห็นแก่ตัวสุดๆไปเลย มา เพราะตอนนี้ผมจะไม่ช่วยเหลือใครทั้งสิ้นนะ มาตอนนี้เพราะว่า ผมตายคนแรกมันช่างน่าอนาถและไม่มีใครที่จะช่วยผมด้วย แล้วก็เดินติดกับโง่ๆผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะมาตอนนี้ผมจะมาเป็น นักปั่นไฟที่ยอดเยี่ยมและหนีรอด โดยไม่สนใครทั้งสิ้นนะ มาดูกันว่าตอนนี้ผมจะรอดหรือไม่ คนอื่นช่วยผมก็ช่างหัว มาตอนนี้ผมจะเล่นเป็นคนชั่วสุดๆไปเลย หลังจากที่ครั้งที่แล้วไม่ได้ทำเลย ไม่มีโอกาสได้ทำเลย โดนตีตายเวรกรรมกูนี่งง เอะอะก็มาตีกูก่อนเลยเวรกรรม มันแค้นอะไรผมหรือเปล่า มา อุปกรณ์ที่ผมเอามาก็มีเครื่องปั่นไฟ ผ้าเช็ดแล้วก็ฟันเฟืองนะฮะ ไม่ใช่ฟันเฟืองดิผมเรียกว่าอะไรน็อต เอามาปั่นไฟนั่นเอง ซึ่งเราอาจจะโดน อาจจะหนักนะตานี้เพราะว่า เหี้ยครั้งที่แล้วกล่องพยาบาลตก แล้วยังไม่ได้ใช้เลยถามจริง <coughs> มาตานี้ผมจะ เดี๋ยวชีฟไหนวะ ผมจะไม่ช่วยเหลือใครนะ ผมจะเอาตัวรอดก่อนเลย ใครมาให้ผมฮิวให้นี่ มันได้คะแนนใช่ป่ะ แต่ว่าผมจะไม่ฮิวอะ เพราะจะปล่อยให้เขาตายไปเลย จะเห็นแก่ตัว ต่อให้เราจะตาย แต่เราต้องตายคนสุดท้ายอะ แค่นั้นเอง <laughs> ความคิดไหนเนี่ย ผมจะไม่ช่วยเหลือใครนะครับ มา ก็ถ้าใครช่วยเหลือผมก็ นั่นนะฮะ เรื่องเขาอะ ก็เกมนี้ก็ทนดูกันไปก่อนนะ เพราะว่า <laughs> ทนดู ผมชอบเล่นนะ ว่า หาอะไรไฟก่อนดีไหม เอาจริงๆนะ ควรไปหาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ปั่นไฟที่มันไอ้นี่มากที่สุดเว้ย รู้สึกกระตุก รู้สึกปิงอะเมื่อกี้ แต่การร้อนของ ถ้าผมย่องไปนี่มันจะเหี้ยอยู่ใกล้บ้านไม้ด้วยวะ ทำไมวะ มาผมเอานี้ก่อนเลยก็ได้ปะ นี่ก็มาแล้วอะ ซ่อมโดยใช้นี่ไม่เอาอะ ผมต้องเก็บกล่องไว้ใช้ ประมาณเครื่องที่3หลังจากเครื่องที่3ผมจะใช้กล่องแล้วกันมา เพราะตอนนี้ค่อนข้างซีเรียสนะ ผมจะไม่ตายเด็ดขาด ผมจะไม่ตาย หลังจากตายมาแล้ว2คลิป <laughs> คลิปแรกคลิปเดียวแล้วที่รอดอ่ะเอ้ย ปั่นรอเลย300ก็ไม่รู้ผีมันจะมาจากทิศไหนไปจับคนอื่นเถอะ ก็วิ่งมาทางนี้ ไม่รู้ผีมาหรือเปล่าเรียบร้อยกลัวมาแน่ๆฮะกลัวมาแน่ๆละผีอะ มันมาแน่ๆฮะโอ้ติดอะไรอะถามจริง แหลกแหลกแหลกครับแหลกแหลกครับแหลก แหลกครับผมแหลกครับผมแหลกมากๆเลย ผมทำไงดีครับโอ้เดอะเชฟไม่ gosh เดี๋ยวก่อนโอ้แล้วเจอตัวเฮี้ยนี่ด้วยเป็นกรรมผม ไม่น่ารอดเหรอทุกคน กูอีกแล้วเหรอ คำถามนี้ขึ้นมาในหัวกูอีกแล้วเหรอ เอาก่อน วิ่ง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 ต้องวิ่งแฉกครับวิ่งแฉกฮะวิ่งทางนู้นทางนู้นไอ้เหี้ยทางนู้น โอ้ยเอ้ย เครื่องเดิมไม่ปั่นแล้วฮะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ผมโดนไล่ตามไอ้เหี้ย ถามจริง เปลี่ยนเลยฮะเปลี่ยนเลย ไม่ได้ได้ไม่ได้เดี๋ยวเชฟมันย่องมาคือเราจะได้ยินเสียงมัน แทบไม่ได้ยินเสียงมันเลยดีกว่าเพราะว่า มันฆาตกรที่โหดเหี้ยมและอำมหิตไอ้เหี้ยมาตอนไหนเดี๋ยวก่อนถามจริง คือผมหลอนไปเองวะผมมองหลังแล้วแป๊บนึงไอ้เหี้ยไม่มีว่า อะไรวะเนี่ย หลอน กูหลอนไปเอง แล้วผีเหี้ยนี่แม่ง โคตร jump scare อะผมเจอนี่ตกใจตลอดเลย ไอ้เครื่องนี้มันปั่นไปยัง อ้าว แต่แก้นี่ได้ใช่ปะทำลาย ไม่เอาอะก็เก็บกล่องไว้ปั่นไป ก็ดีกว่านะผมว่า เอาเนี่ยเครื่อง3แล้วเนี่ยใช้เลยใช้ได้นะจะเอาไปปลดตะขอก็ได้นะจริงๆ เนี่ยผมปั่นกันจังหวะนี้ เครื่อง3แล้วโอเคใช้เครื่องเลยแล้วกันกลัวไม่ได้ใช้ไง ไอ้เชี่ยมาตอนไหนเดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ยทำนองฮาโลวีนขึ้นเมื่อกี้ แล้วผมไม่รู้ด้วยไงมันจะมาจังหวะไหนเนี่ย โอ้แหลกชิบหายเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เนี่ยมันจะทำให้ผมกดพลาดไงมันความแหลกของมันอะ กูถามจริง <coughs> เกมมึงไม่มีเยื่อใยต่อกูเลย ไปไหนเพื่อนนำเลยเพื่อน เดี๋ยวตามนายไป นี่โดนโมลี่เลยอ่ะ เกินไป คนอื่นช่วยผมเดี๋ยวผมไม่ช่วยคนอื่นนะ <laughs> ผมบอกเลยคลิปนี้ จะเห็นแก่ตัว บ้างก็แล้วกัน พูดตัวนี้แม่งจำตะเกย อู้มาแล้ว my god มันมาแล้วครับ มันมาแล้ว มันมาแล้วครับพี่โอ้ยทำไมดึงกลับอ่ะงงเลยโทรศัพท์งงเลยโอ้โหวิ่งเลยจ้า ฉีกนะฉีก วิ่งตรงสวยแค่นั้นเองแต่กะ อีการ้อง แต่ไม่ฟ้องฉันนะ ไปอยู่ตรงไหน ไปอยู่ตรงนั้นสบายดีไหมโอ้โหโดนจับลากขึ้นห้องเลยฮะ <laughs> ไม่ gosh เพื่อนโดนตีไอ้เพื่อนคนเมื่อกี้นี่ว่า โอ้โหเราโดนแขวนเราจะไปช่วยดีไหมก็บอกเลยว่าไปช่วยมันก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแล้วนะ อ่ะเพื่อนมาช่วยกันปั่นดีกว่า ถามว่าผมจะไปช่วยไหมก็ถ้าไปช่วยได้ก็ อยากจะช่วยนะ <laughs> แต่ตามคลิปอะ แม่เราจะเป็นคนไร้น้ำใจ เกินไปมุ้ยโอ้ยไปช่วยเพื่อนเลยฮะจังหวะนี้ โอกาสมาถึงแล้ว โอกาสวีรบุรุษสิไงล่ะโอ้ my gosh โอ้โหวิ่งมั่วเลยเฮีย วิ่งมั่วเลยครับ วิ่งมั่วเลยครับจังหวะนี้ เขาน่าจะรู้แหละว่าผมจะไปไหนอะแต่ผมก็ต้องไปว่ะทุกคน ทำไงได้อะ เลือดนักสู้มันค้ำคออะ เลือดนักสู้มันค้ำคอครับไปหนีเร็ว ตัวเธอ เครื่องปั่นไฟที่ฉันจะไป ก็คือเครื่องที่มันใกล้ ใกล้ตะขอมากฮะเครื่องนี้ ก็ไม่รู้ว่า จะมีใคร มาสปาราเฮ่เราหรือเปล่า เย้ยล้มบ่อยกันเกินทีม อยู่ใกล้มากครับโอ้ยตรงนี้เอง <coughs> เครื่องเดียว ความหวังของประชาชีเลย ถามว่าจะไปช่วยเพื่อนดีไหมก็ดีนะแต่ว่า ขอซ่อมเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งอะ เราไม่รู้ไงว่าฆาตกรอยู่ตรงจุดไหนอะเพราะอย่างนั้นเราก็เลย ยังอะทำไมโอ้ไปจัดการไหนอีกอะ โอ้ไม่สู้กันไหนอูเดะอะฮืออาซุมาคืออาซุมากินารุโตะอะฮือเอเฮ อิมากะดืออาซุมาละฮืออายาเดินสวนไปจ้าช็อตนี้จังหวะนี้จุดๆนี้วิ่งจ้าวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งให้ไวจ้าวิ่งเลยโอ้โหโดนเจ็บโดนเจ็บฮะโดนเจ็บ โอ้ my god แหลกจะชิบหายโอ้ my god จะตายจะตายอ้าว อย่าตีผม แม่ อะไรอ่ะโอ้จะรอดแล้วแม่ก็ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โหแขนตาโอ้โห โอ้ยกูอีกแล้วเลยกูอีกแล้วสินะโอ้โห ไม่มีใครมาช่วยกูบ้างเนี่ยทำจริง ตายได้เฮีย โอ้โห my god โดนทิ้งไว้เดียวดายแน่ๆเครื่องปั่นไฟหนึ่งเครื่อง ช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากตายเดิน เราจะตายไม่ได้ โอ้ยนอนสองเรียบร้อย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ ผมนี่ แทบเสียสติแทบข้างกันเลยทีเดียวเชียว ไม่กาช เพื่อนอีกคนไม่น่ารอดอะกูดิ้นเลย ไม่รอดก็ต้องดิ้น เล็งรับสุดทำ หายอยู่นะ เกือบตายโดนไม่ต้องฟังดาวเรียบร้อยอะโดนแขนสามยังไงก็ตายโอ้ my god ผมทำดีที่สุดแล้ว แบบนี้ โอ้ชีวิตแม่มันช่างนั่งหน้า ทำดีแทบตายสุดท้ายเพื่อนนอนสองอะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้อะใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกมาด้วย กดซับกดกระดิ่ง แจ้งเตือนกันด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ใครอยากเห็นผมเล่นเป็นฆาตกรนี่ คงจะหงุดหงิดหน่อยนะเพราะแม่งเล่นเป็น survivor lag ขนาดนี้ มัน lag ได้ยังไง ทำใจเธอดูอะเลือกก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงนี้สวัสดีครับ